สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยกับผม มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมเริ่มต้นที่ราคาสามร้อยบาทส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่ได้บวกเพิ่มนะครับ มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับวันนี้เป็นพระสมเด็จครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม รายการที่หนึ่งราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สองครับผม นี่เป็นสมเด็จขาโต๊ะครับ รายการที่สองราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผม รายการที่สามราคาสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับ อันนี้เป็นสองหน้านะครับผม รายการที่สี่ราคาสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับผม รายการที่ห้าราคาสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่หกครับผมเป็นพระหูยานครับ รายการที่หกราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผม นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อเดิมครับผม รายการที่เจ็ดราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่แปดครับผม รายการที่แปดราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ รายการที่สิบราคาสามร้อยบาทครับผม อุ้ย ขอโทษทีครับผม เป็นรายการที่เก้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ขออภัยด้วยครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นครับผม เลี่ยมใช้งานเลยครับเนี่ยครับ เก่าๆเลยครับผม อาจจะส่องไม่เห็นหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนจะมัว รายการที่สิบราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม อันนี้เหรียญหลวงพ่อโสธรครับผม เหรียญเสมาหลวงพ่อโสธรครับ รายการที่สิบเอ็ดราคาสามร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผม เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผม นี่ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ รายการที่สิบสองราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามครับผม อันนี้เป็นตุ๊กตา น่าจะตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับผม เพราะว่าจะเท่าๆกับ นี่ครับ อ่า คุณแผน รายการที่สิบสามราคาสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับผมเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับ รายการที่สิบสี่ราคาสี่ร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับผม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับเออ ผมก็ลืมชื่อพระผงจันทร์หรืออะไรอะครับ หลวงปู่โตะครับผม ผมก็ได้มาบ้านเดียวกันนะครับผม ผงจันทร์ลอยหรืออะไรเนี่ยครับ เห็นเขาว่าผมก็ลืมชื่อไปขอต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผม แต่พี่ๆก็คงรู้จักอยู่แล้วครับผมอันนี้ ผมได้มาสวยๆเลยครับผมเนี่ยหลวงปู่โตะครับผม รายการที่สิบห้าราคาห้าร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมเป็นรายการที่สิบหกครับผมนี้เป็นปิดตาเมฆสิทธิ์ครับผม สวยๆเลยครับผม รายการที่สิบหกราคาห้าร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ